เรามาดูด้านข้างนะครับหล่อแม่พิมพ์ประกบ ไม่ว่าพระรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับหลวงปู่บุญก็หล่อแม่พิมพ์ประกบนะครับประกบหน้าหลัง หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน นะครับ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนก็ประกบ หลวงพ่อทาก็ประกบนะครับหลวงพ่อไปก็ประกบนะครับทีนี้สิ่งที่เราจะพิจารณาใน รอยประกบแม่พิมพ์เนี่ยครับ ท่านลองนึกภาพนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปเต็มนะครับ คือเราเมื่อกดพิมพ์หลังแล้วเนี่ย กับพิมพ์หน้านะครับ แล้วนำมาประกบกันนะครับนำมาประกบกันนะครับท่านคิดว่าเขาจะเอาอะไรทาแปะให้มันติดกัน ก็ต้องเป็นน้ำเทียนถูกต้องไหมครับ ทีนี้ในส่วนที่เกินเนี่ย รอบๆเนี่ยนะครับ เขาก็ต้องมีการเขี่ยนะครับเนี่ยเราจะเห็นจากรอยนะเห็นนะไม่เหมือนกันเลยครับแต่ละองค์ เหมือนเราเนี่ยเขี่ยดินน้ำมันเขี่ยเนี่ยให้มันติดกันเขี่ยขอบเนี่ยให้มันติดกันนะครับ ไม่ใช่เจอขอบแบบนี้นะครับ